โลกนี้มีอะไรน่าแปลกจริง
สวัสดีครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ
เรื่องผู้หญิงพูดไปแล้วเบื่อ
เดี๋ยววันนี้ผมช่างเจมส์จากทางร้าน JKT นะครับผม เดี๋ยวมารีวิวส่งงานนะครับ ให้ลูกค้าทาง Shopee สักนิดหนึ่งนะครับนะ ก็ตัวนี้เป็นปรีโมรุ่นรากหญ้าของทางร้าน JKT นะครับ ตัวนี้เหมาะลูกค้าที่เป็นมือใหม่ที่กำลังขยับเข้ามานะครับผมในเรื่องของความแรงได้รายละเอียดนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมตอบโจทย์ เบสออกแนวแน่นๆหนักๆนะครับผมกลางแหลมพุ่งๆชัดๆแนวโป๊ะๆนะครับผมและตัวนี้อัปเดตล่าสุดนะครับผมใส่เนื้อ mid low ให้หนาเข้าไปกว่าเดิมนะครับผมลูกเคาะลูกอะไรก็จะชัดขึ้นนะครับแยกลายดนตรีได้ชัดขึ้นนะครับเดี๋ยวลูกค้าใส่หูฟังแล้วก็ลองฟังเสียงกันดูนะครับ ชุดกลางแหลมก่อนนะ
ของไม่จริงมันจึงไม่สั่นไม่ไหว เขย่าเท่าไรจะให้มันไหวมันคงไม่ยอมสงสัยให้ข้างในคงเป็นของปลอม
สงสัยข้างในคงเป็น
ผมรู้สึกว่าซาวนี้
ลอง
เสียงแหลมมาเยอะเกินนะครับ
หลอกคุณลุง
ผู้หญิงไทยสมัยนี้ผิดกว่าเดิม
ผมขอเบาแหลมนิดนึงนะ
หน้าอกเสิร์ฟใส่ฟองน้ำกันให้หมดผิดกับยายของฉันและที่บ้านโท
เอายายของฉันละที่บ้าน
ไม่ใส่เสื้อเลยพุงอยากเป็นถุง กาแฟ
ลูกค้าลองฟังในเรื่องของรายละเอียดเครื่องดนตรีดูนะครับนะ
ของไม่จริงมันจึงไม่สั่นไม่ไหว เขย่าเท่าไรจะให้มันไหวมันคงไม่ยอมสงสัยให้ข้างในคงเป็นของปลอม
สงสัยข้างในคงเป็นของปลอ
ที่แม่นลอมปลอมไปหลอกคุณลุง
ม ผู้หญิงไทยสมัยนี้ผิดกว่าเดิม
ครับแยกดนตรีแบบชัดๆนะครับทีนี้จะลองชุดซับดูนะครับเบสแน่นๆนะครับ
หน้าอกเสิร์ฟใส่ฟองน้ำกันให้หมด ผิดกับยายของฉันและที่บ้านโท
เอายายของฉันละที่บ้านโท
นุ่มๆแน่นๆนะครับไม่ใช่แข็งกระด้างนะ
ไม่ใส่เสื้อเลยพุงอยากเป็นถุงกาแฟ สาวลงครับ
ความถี่เอาประมาณนี้นะครับความถี่มันปรับนุ่มแข็งได้นะครับ
อายุ15ได้มาเป็นสาวรำวงมาใส่กระโปรง แวบแวบ
ลูกค้าสังเกตว่า
ไม่สลัวเมื่อคืนปีแดง
เบสมันจะเก็บตัวไวนะครับก็คือเบสจะออกตึ้งแล้วก็เก็บตัวเลยนะครับ
อะไร ตัวเต็มแรงเราเกิดมาเป็นคนต้อยต่ำกระด่างกระดำดังเม็ดดินเม็ดทราย สาวน้อยใจกล้าได้มาเป็นสาวรำวงนางตีคิ้วก็รอมาคงจากชายปากผู้จะขออย่ามากล้ำกลายนิดเดียวพอได้อย่ามากไปนะพี่จ๋าโปรดมองฉันเป็นแค่เพียงอาหางตาเห็นใจเถิดนะผู้ขาเต็มดังโอ มี ผู้เฒ่ากำลังเฝ้ารอทั้งแม่และพ่อคอยเฝ้ารอใจบุญนุนส่งจึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวงจึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวงอาก็คงแล้วเข้าใจแล้วว่ายายสาวจะยากกระโดดขึ้นบนเวที เรียนเชิญด้านหน้าเวทีเลยนะคะ ขอบพระคุณกับรางวัลน้ำใจล่วงหน้าด้วยนะแม่เด้อ อาศัยเอวจ้ะ
นะครับผมก็อยากได้ความถี่ไหนก็ จัดการได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมโมไปให้เรียบร้อยเสร็จหมดแล้วนะครับ ความถี่ทั้ง 7 ความถี่นะ body นี้เนี่ยนะครับลูกค้าก็อาจจะเห็นมาบ้างแล้วนะครับในท้องตลาดนะผมการันตีให้เลยว่า pre ตัวเนี้ยนะครับผมโมเองจากทางร้านนะครับ ไม่ใช่ว่า pre เดิมๆนะครับ ผมตัวนี้นะ ก็ตัวเนี้ยนะครับ ลูกค้าเอาไปแกะดูนะครับ ก็จะหมดประกันนะครับนะตัวนี้นะครับเพราะว่าผมจะ ติดสติกเกอร์ประกันเอาไว้นะครับนะก็ตรงเนี้ยถ้ามีสติกเกอร์ประกันอยู่นะ ผมดูแลให้ตลอดใช้งานเลยนะครับ ลูกค้าไปใช้มีปัญหาอะไรยังไงก็คือส่งกลับมาเดี๋ยวผมดูแลให้ตลอดใช้งานนะครับนะตัวนี้นะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ผมสำหรับปรีโม JKT นะครับตัวนี้งานโมแท้ๆผมการันตีให้จากทางร้าน JKT นะครับเสียงคมๆชัดๆแน่นอนนะครับนะก็ขอบคุณลูกค้าที่ออเดอร์มาจาก Shopee นะครับผมแล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมรีวิวทุกช่องทางมากๆนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะส่งไปให้นะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ